อ่ะลองฟังประเด็นนี้ดูนะครับจากกรณีที่อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนท่านหนึ่งเนี่ยได้ออกมาขอความเป็นธรรมระบุว่าเคยค้ำประกันให้กับอาจารย์หญิงท่านหนึ่งซึ่งเป็นแม่ของนักแสดงหนุ่มนะครับแมงมุม กิติพัฒน์ แต่ปรากฏว่าแม่ดาราเนี่ยไม่ยอมจ่ายหนี้ทำให้ผู้ที่ค้ำประกันหลายรายเกิดปัญหาทั้งโดนยึดบ้านนะฮะจ่ายหนี้แทนจนเรื่องนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยดาราหนุ่มได้เผชิญหน้ากับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนคู่กรณีคุณแม่เนี่ยแหละแล้วก็ยอมรับว่าคุณแม่กู้เงิน หนึ่งจุดสี่ ล้านแต่ไม่จ่ายเงินจริงนะครับทำให้เพื่อนครูที่ค้ำประกันให้เนี่ยต้องเดือดร้อนแล้วก็และเขาเองเขาพูดนะเขาพร้อมที่จะชดเชยให้แทนจำประโยคนี้ไว้นะครับ ล่าสุดนะฮะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตานะครับบอกสุดแสนจะลำบากชีวิตบั้นปลายชีวิตเนี่ยจะต้องมานั่งใช้หนี้แทนคุณแม่ดาราหนุ่มเงินแต่ละเดือนก็ถูกหักไปแบบแทบจะไม่เหลืออะไรยังคงต้องชดใช้หนี้ไปจนวันตายกลุ่มผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูอีกแปดคนต้องมารับชะตากรรมแบกรับหนี้ อีกทั้งยังเล่าว่าภรรยาของผู้อำนวยการโรงเรียนคนหนึ่งเนี่ยเครียดจัดนะฮะจนเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ส่วนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอีกคนหนึ่งก็ถูกทวงทวงหนี้จนเส้นเลือดฝอยแตก
ค่ะ
ต้องพิการอยู่เพียงลำพัง
อืม
พร้อมกับฝากไปถึงคุณแม่และดาราหนุ่มคนนี้นะครับบอกหากทราบข่าวให้ติดต่อมาช่วยเหลือกันบ้าง แต่มันไม่ใช่อะไรหรอก
ค่ะ
ความเคลื่อนไหวใน Instagram ของดาราหนุ่มคนนี้นะฮะอันนี้เราต้องคงจะต้องไปหาความจริงนะว่าตกลงมันจริงอะไรยังไงโพสต์รูปเป็นภาพรถหรูพอชป้ายแดงพร้อมกับติดแคปชั่นแฮชแท็กว่าจะเปย์จนกว่าจะล้มละลายนอกจากจะเปย์แฟนสาวด้วยรถหรูป้ายแดงแล้ววันเกิดแฟนสาวที่ผ่านมาดาราหนุ่มนะฮะยังเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญเป็นกระเป๋า Hermes
ค่ะ
รวมทั้งยังโพสต์ภาพที่ไปเที่ยวที่พักหรูๆรวมถึงร้านดังๆอีกด้วยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ